เฮ้ยแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ ตกใจตกใจ จับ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 ดิฮะรอเลยเฮ้ยมันยิงเหรอมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะโอ้โห นี่ผมอยู่เกม Rainbow Friends จริงๆป่ะเนี่ยออกไปเจอจ้าเอ เอาละฮะทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล Almondbon กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแม่ไม่ได้เจอกันนานเลยช่วงนี้พี่พลงานยุ่งหน่อยนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมขอมานำเสนอใน map ที่มีชื่อว่า Rainbow Friends Chapter ที่สาม สาม สาม สามเห็นไหมเฮ้ยมีรถบัสด้วยว่ะรถโรงเรียนนะฮะเหมือนอย่างภาคหนึ่งเลยแล้วมีชิงช้าสวรรค์ด้วย ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะในเวอร์ชันนี้เป็น fanmade นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล Almondbon อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดการเล่นโลดโผนของพี่พลอีกต่อต่อไป <laughs> เฮ้ยคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปเล่นไปมาเข้ามาละอึ๊บนี่อย่างรวดเร็วขึ้นรถมาเลยมาทุกคนเดี๋ยวผมขับเอง Chapter สาม fanmade ตัวนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกัน เห็นเขาบอกว่าใช้ได้เลยนะว้าว เฮ้ยโคตรน่ากลัว สยองมากเมื่อกี้โคตรหนังผีไทยเอาว่ะแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นพวกเราไหลๆกันอยู่เอ้าทำไมผมร่วงวะ <laughs> ผมโดนเพื่อนๆเหยียบร่วงเฉยเลย แอบ เจ้าเรดกับเจ้า อะไรเนี่ย เออฉันขอโทษนะแต่ว่าฉันปล่อยให้เธอกลับไปไม่ได้จริงๆแกรู้มากเกินไป อะไรอ่ะเราแอบรู้อะไรของเขา เห็นนั่นหรือเปล่า เขาตามพวกเรากลับมายังโรงเรียนนี้ด้วยเราจะต้องตามจับเขาแล้วล่ะพาลงปล่อย soccer net ไปทั่วโรงเรียนเลยนะไอไอตาข่ายฟุตบอลอ่ะเราจะต้องใช้ตาข่ายนี้ในการจับเขาเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามหาตาข่ายใช่ไหมเดี๋ยวทำไมเราเจอสี่ทับสิบห้าแล้ววะผมยังไม่ทันเริ่มยังไม่ทันเล่นเลย อ้าวต้องไปตามลูกศรเหรอโอเค เฮ้ยแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ ตกใจตกใจ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอโอ้ยอย่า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  เจอแล้วนี่เก้าทับสิบห้านะฮะ โอ้ยตกใจใครอ่ะ นี่มันห้องศิลปะชัดๆห้องคอมพิวเตอร์นะครับเอ้ยเพื่อนเจอเจอพร้อมเราเลย สิบเอ็ดทับสิบห้าแล้วนะฮะ อันนี้ห้องทานข้าวใช่ไหมแถวนี้มีไหมเพื่อนเอ้ยมีมีมีโอเคได้สิบสองทับสิบห้าแล้วนะฮะ อ่าเวทีนะครับ ทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่ทางนี้วะนั่นไงจริงด้วย มันมามันมามันมาโอ้มันตัวเบลเลอร์เลยมันตัวเบลเลอร์เลย จุกได้ไหมเฮ้ยจุกได้ว่ะ ไปดีครับรออะไร เพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วย เฮ้ยเจอนี่เอ๋ เอ้ยมันมีแสงบอกละว่าอยู่ที่ไหน ชิเป่งเพื่อนตาย อันนู้นอันนู้นอ่าเพื่อนได้ละเฮ้ยมีเสียงวาร์ปด้วย นั่นไงเขาอยู่นั่นเรารีบไปตามจับเขาเร็ว จับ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 ดิฮะรอเลยเฮ้ยมันยิงเหรอมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะโอ้โห ใช่เหรอวะ อ่าผมโยนไปแล้วผมโยนไปแล้ว โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยตกใจไอ้บ้าทำอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่างเก๋ นี่ผมอยู่เกม Rainbow Friends จริงๆป่ะเนี่ย จับดิฮะรออะไรอ้าวมันจะยิงแล้วมันจะยิงแล้ว ผมกระโดดไม่ได้อ่ะผมอยากกระโดดจังเลย นี่คือเราหลบ ที่รถได้ป่ะ เหมือนจะได้นะแต่ว่าจริงๆหลบอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย easy จะจัดบอกเลย วนรอบตัวแล้วก็ฟาดเมมนี่นี่นี่ฟาดฟาดอ้าวเฮ้ยไฟฟ้าช็อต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 ห้ามอยู่สีแดงแน่ๆอุ้ยมันวิ่งด้วย เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะผมชอบอ่ะหนุกจังเลย ทำอะไรต่อทำอะไรต่อหยุดยังหยุดยังนี่นี่นี่ <laughs> จกน่ารักจกจกมันนี่นี่นี่อืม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 โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีโดนผมไหมเนี่ย โอ้เพื่อนตาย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  ไม่ใช่นี่หว่าโอ้โห ผมวาร์ปเก่งจริงๆเลยแกนี่เนี่ยหยุดแล้วซัดซัดล่อมัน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 ลุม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 หมาหมู่เขาเรียกว่าหมาหมู่เรียบร้อยโรงเรียน ไทยไปไหนละเหมือนตูดระเบิด <laughs> เอามาอยู่นี่เฮ้ยเราจัดการเขาได้แล้วล่ะ แกคิดว่าแกเอาชนะฉันได้งั้นเหรอฮะ มาดูกันว่าแกจะเป็นเหมือนเจ้าสีส้มยังไงเดี๋ยวก่อน เจ้าเรนโบว์มันไปไหนกันเนี่ยฮะแล้วเจ้าเลดก็หายไปด้วยแล้วนี่เจ้าบลูเอ้ยไม่ใช่นี่มันผมเฮ้ยมันไม่ได้ผลเราจับเขาไม่ได้ตอนนี้เราพยายามหนีกันเถอะแต่ว่าเราจะทิ้งกระเป๋า กระเป๋านักเรียนของเราไม่ได้อะไรวะต้องกลับไปเก็บกระเป๋านักเรียนเราด้วยเหรอนี่ฮะเราต้องกลับไปเก็บกระเป๋านักเรียนสิบห้าอันนะฮะ ผมมาที่นี่ก่อนเลยนะครับอ่ะเจอแล้วหนึ่งอันนะฮะ easy จะจัดเนี่ยอันแรกของพี่พล Almondbon เรียบร้อย มันอยู่ไหนนะอ่ะนี่อีกอันแล้วนี่ก็อีกอันหนึ่งนะฮะ ผมเจอสามอันแล้วนะ เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียงมันอยู่แถวนี้ อ๋อไม่ไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วนะ เอ้ยนี่ไงอีกอันนึงทำไมไม่มีใครมาเก็บ เอาจริงๆมันน่ากลัวมากเลยนะ เสียวจังเลยเจ๊เอ๋เอ้ยมันอยู่นู่นไปอีกทาง งึกงักงึกงักงึกงัก นี่นะฮะมาทางนี้แทนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะมีสองตัวเหรอ เพื่อนตาย ตัวอะไรวะตัวอะไรวะเอาไงเอาไงเอาไงอย่ามาอย่ามาแถวนี้ไม่เอา เอาไง เอามาไล่ผมว่ะ งั้นไปอีกทางนะบ๊ายบายไปละ
Bye, have a great time.
เฮ้ยห้องวิทยาศาสตร์ว่ะเฮ้ยมีกระเป๋า เงึบเฮ้ยอันนั้นอีกอันนึง อุ้ย โอ้ยสองตัวเลยทุกคนดูนั่นมันจิ้งเหลนชัดๆมันคือมนุษย์จิ้งจก ใช่ไหม เนี่ยมันอ้าปากด้วย เมื่อกี้เห็นป่ะมันอ้าปากด้วย <laughs> เพื่อนเกือบตายเมื่อกี้ อีกอันนึงอยู่นู่นว่ะ เพื่อนเอาไงเพื่อนเอาไงหลบดิฮะรออะไร เข้าตู้แล้วเรียบร้อย รอดไหมรอดจ้าเอ๋ มันอยู่ไหนเนี่ย เสียวเฮ อุ้ยยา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 มือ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 ทะลุกำแพงออกมาด้วย ออกไปไหม ไปละ อีกอันนึงอยู่ฝั่งนู้นเลยนะฮะอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้เพื่อนอย่าไปทางนั้นเพื่อนอย่าไปทางนั้นเพื่อนเจอนะเว้ยเออ ใจเอ้ย จะไปไงเนี่ย <laughs> ยังไงยังไง เฮ้ยดีนะมันไม่เข้ามาในห้องอ่ะ อุ้ยเพื่อนโดนฆ่า เพื่อนโดนมันกินไปแล้ว เสียงกินโคตรน่ากลัว ผมไปหยิบกระเป๋าสุดท้ายละ เพื่อนไปเร็ว โอ้โหเขาวงกตชิบเป่งละ เอ้ยเก็บได้แล้วสุดยอด ไม่เราไม่สามารถวิ่งหนีไปเฉยๆได้ฉันพอกันทีกับการวิ่งหนีแบบนี้เรามาเอาชนะเขากันเถอะเราจะต้องใช้บางสิ่งบางอย่างมาเป็นอาวุธแล้วล่ะกระเป๋านักเรียนเมื่อกี้ไงเร็วเข้าเราจะต้องไปตามเก็บดินสอเพื่อเอาชนะเจ้าเรดเดี๋ยวนะ นี่จอห์นวิกหรือเปล่าใช้ดินสอเป็นอาวุธเลยเหรอ พวกแกไม่สามารถจับพวกเขาได้ยังไงฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะจัดการเองแสดงว่าคราวนี้เจ้าเรดจะมาวิ่งไล่ด้วยแล้วนะฮะมีวิ่งไล่ทั้งหมดสามตัวแล้วทีนี้เราต้องเก็บทั้งหมดสิบชิ้นนะครับผม จ้าเอ๋ อะไรวะนะ นั่นดินสอเหรอโคตรใหญ่เลย เออ เออห้องนี้รู้แล้วทำไมดินสอนี้เป็นอาวุธได้มันอันใหญ่ขนาดนี้นี่เองเฮ้ยดินสอเอ้าแล้วเพื่อนมันวิ่งผ่านกันไป ไม่มีใครเห็นเลยเลย เฮ้ยนั่น เห็นนะเห็นนะเอ้านั่นดินสออีกอันหนึ่งก็ไม่มีใครเก็บ โอเคเก็บละ ห้าทับสิบแล้วนะฮะเจ้าเลสอยู่ไหนอะ เห็นเขาบอกว่าเจ้าเลสมันมาตามล่าเราด้วยแล้วนี่เนี่ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เพื่อนเข้าไปทำไมอะ นายซ่อนไม่เนียนนะเพื่อน <laughs> ซ่อนไม่เนียน <laughs> แบบนี้เรียกว่าไม่เนียนโคตรไม่เนียน <laughs> ดินสออยู่ไหน ดินไซอยู่เนาะ อ้าวเจอแล้วอันที่หกนะฮะ เก็บสิ เออ อย่านะอย่านะอย่านะ โอเคมันผ่านไปแล้วนะฮะ โอ้ย โหเกือบเกือบเกมนี้มันทำผมกรี๊ดได้วะ เหลือแค่สี่คนเองนะฮะผมยังหาดินสอไม่เจอเลยเอาไงดีเนี่ยกับชีวิตเหลือแค่สามคนนะฮะ สามคนสุดท้องเอ้ยสุดท้ายเอ้ยมันหลบอยู่ในห้องนี้ไอ้บ้าเอ้ย โอเคเจอละ อ๋อนั่นไงนั่นไงบอกตำแหน่งแล้วนะฮะอ๋อไอ้ติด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  ผมจะค่อยๆไล่ไปนะครับ อันนึงอยู่นี่ โอเสียว ไอ โอเคเพื่อนไปเก็บอีกอันนึงพอดี นี่คือเจ้าเลสใช่ไหม เจ้าเลสแกเสร็จฉันแน่ <laughs> ฆ่าเจ้าเลสกันเถอะทุกคนเอ้ยมันทำอะไรวะนะมันทำอะไรวะนะ บุมบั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 ม หลบอยู่ด้านหลังมันนะฮะนี่โจ๊กโจ๊กฟาดแม่มอ้าว มันนี่ warp มัน warp วิชามันเหมือนเจ้าตัว rainbow เลยนี่เอาเอาให้หนักนี่อืมอืมเอาดินสอจิ้มตูดนี่จิ้มจิ้มจักอืมอักอืมอักโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันจะยิงแล้วเพื่อนสังเกตง่ายๆนะถ้าตัวหลอดเลือดมันเป็นสีเทาแปลว่าโจมตีไม่ได้นะครับ เราก็รอไปก่อน ปึ๊บแล้วเพื่อนไปให้มันเป่าใส่หน้า หลอดเลือดเหลืองเลยดู <laughs> เฮ้ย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  โอ้ยอย่าเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาไงเขียวแล้วเขียวแล้วฟาดฟาดอืมอืมเออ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 นี่ปีนเลยปีนหน้าฟาดปีนหน้าฟาด มาแล้ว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  โอ้ยอย่า ยังไงต่อ ยิงไหมเอ้า เฮ้ยมันไหลเป็นผีเลยไปไหนวะเนี่ย อ้ยาเกือบดีนะเอะใจรู้สึกแปลกๆมันกระโดดขึ้นไปข้างบน มามาเขียวยังเขียวแล้วฟาดหน้ามัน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 เออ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 เอ้ยอีกแค่ทีเดียวเองเฮ้ยเพื่อนมันกระโดดแล้วเพื่อน เพื่อนไม่หนีจะตายแล้วดู <laughs> เอาไงต่อเขียวแล้วฟาดมันนี่เออ เออนี่ขี่หัวฟาดด้วยทำไมฟาดไม่โดนวะเอ้าตายละตายละ ระเบิดตายซะแก เออ <laughs> มันล้มนอนด้วย เฮ้ยนั่งน่ารักเชียวหยุดนะได้โปรด ฉันขอโทษฉันจะเลิกทำบาปทำกรรมแล้วล่ะฉันสัญญา พวกเราจะต้องคิดว่าจะทำยังไงกับเขานะเราจะไว้ชีวิตเขาหรือว่าเราจะฆ่าเขา <laughs> เฮ้ยมีคนโหวตฆ่าไปแล้วว่ะอ่ะผมโหวตสเปรย์ ผมจะไว้ชีวิตเขาอีกคนนึงโหวตอะไรมาดูกัน ผมอยากรู้ว่า spare เป็นยังไงอ่ะเราเลือกที่จะไว้ชีวิตเจ้าเรดนะครับผมเอ้คนดีไงคนดีฉันหวังว่าเจ้าเรดเนี่ยมันจะไม่ทำบาปทำกรรมอีกต่อไปนะ บางทีเด็กพวกนั้นอาจจะพูดถูกบางทีฉันเนี่ยไม่ต้องทำตัวโหดร้ายก็ได้แต่ว่ามันคงสายเกินไปแล้วมั้งที่จะเปลี่ยนแปลงตอนนี้เดี๋ยวก่อนตอนนี้ฉันมาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะทำไมสีของพวกเขาถึงเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาล่ะและตอนนี้มันช่าง glitching เหลือเกินเดี๋ยวก่อน แล้วทุกๆคนล่ะรอก่อนนะ ฉันมาที่นี่ได้ยังไงฉันจำไม่ได้นะว่าฉันน่ะเดินอยู่ข้างนอกอีกครั้งยังไง เฮ้ย <laughs> what นี่มันแค่ฝันไปงั้นเหรอไม่นะมันไม่น่าเป็นไปได้อืมงั้นเดี๋ยวฉันนอนหลับอีกครั้งหนึ่งแล้วกันอ้าว มีงี้ด้วย เฮ้ยโคตรน่ากลัวมันแบบตัวกลิชเนอะใช่ไหมสีมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรประมาณนี้คุณรอดชีวิตไปได้ chapter ที่สาม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองจบอีกแบบหนึ่งให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราตัดไปตรงส่วนที่ฉากจบอีกแบบหนึ่งเลยดีกว่าว่าถ้าจบโดยที่เราฆ่าเขาแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเค let's go มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองเลยก็คือฉาก jump scare นะมันมีฉาก jump scare ป่ะคือโดนมันฆ่าเดี๋ยวผมจะลองนะ ในที่สุดก็จะได้ฆ่ามันสักที defeat โอเคฉากจบอีกแบบหนึ่งนะฮะเราเลือกที่จะกำจัดเจ้าเรดหรือเจ้าสีแดง โอ้ช่างรู้สึกแย่สำหรับเจ้าเรดจริงๆฉันขอโทษนะเจ้าเรด แหมแกหาคู่ต่อสู้ผิดคนซะแล้ว มาแย้มกับเราเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ฉันมาคิดอีกทีหนึ่ง ทำไมสีของพวกมันถึงต้องคอยเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเลยนะ ทำไมมันถึงแบบคอยกลิชกลิชกันตลอด แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนไปไหนกันเนี่ยเออเนี่ยขี่กันอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ฉันมาที่นี่ได้ยังไงฉันจำไม่ได้ว่าฉันเดินไปข้างนอกอีกครั้งนะ เดี๋ยวก่อนทำไมมันเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวก่อนอะไรกันทั้งหมดนั่นมันเป็นเพียงแค่ความฝันงั้นเหรอ ไม่มันไม่น่าจะใช่นะอืมงั้นฉันเดี๋ยวขอนอนอีกครั้งแล้วกันฉากจบเหมือนกันเหรอ เหมือนกันเลย ฮะ ที่ผมพยายามเล่นมาแทบตายเพื่ออะไรอีหยังวะเนี่ย เอาละฮะงั้นเดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูฉากตายกัน นี่ มาแล้วมาแล้ว ออกไปเจอจ้าเอ <laughs> แกงครั้งใหญ่
ออกไปเจอจ้าเอ
โอเคผมลองตายดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ขอดูหน่อย เอื้อ แกตาย โอเค ถือว่าขำๆนะครับ ขอโทษน้องที่ผมเอามาดักหน้าห้องด้วยนะฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ บอกเลยไม่ได้ตั้งใจ เอาเป็นว่าอันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์แรงๆให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล Almondbon นะฮะ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกัน